Turn it up now. Turn it up now. Dirty bass go. Like
สนับสนุนโดยโครงการดีๆ We Love Share World Smile by Your Hand แบ่งปันช่วยสังคมเพื่อเด็กผู้ด้อยโอกาส
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะรัฐก็ได้อยู่กับเซเลบริตี้อีกหนึ่งท่านนะคะพี่เชนสวัสดีครับ โอ้โห
อ่า
หล่อฟุ้งมาแต่ไกล
สาธุ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานสี่แผ่นดินครับ
ก็ดีใจครับคือจริงๆแล้วงานนี้ต้องขอบคุณพี่ไอซ์ศรัณยูฮะเพราะว่าคือก็ค่อนข้างสนิทกันมานานแล้วแหละเพราะว่าเรื่องปรึกษาเรื่องร้องเพลงเรื่องอะไรเงี้ยแล้ววันนี้พี่ไอซ์เขาก็เล่นละครเวทีเรื่องแรก
อืม
ก็เลยเหมือนเชิญมาให้กำลังใจซะหน่อยครับ
อืมครับผมรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับคำว่าสี่แผ่นดิน The Musical
ก็จริงๆแล้วผมสารภาพเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้ดูนะเพราะว่าปกติมันจะคนละเขตหน่อยผมอยู่เขตลาดพร้าวก็จะไม่ค่อยได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออ๋อ โอเค
วันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันไม่เคยดูไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
อืม อืม
รู้แค่ว่าเกี่ยวกับความรักชาติแล้วก็เป็นละครฟอร์มยักษ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดีใจที่ได้มาดูวันนี้ครับ
อ๋อแต่ก็ได้รู้ว่าเนื้อเรื่องนี่เกี่ยวกับเรื่องของการรักชาติถูกไหมฮะ
ใช่ก็ได้ยินกระแสนี่แหละเหมือนแบบเวลาดูตามทีวีอะไรเงี้ยคนที่เขาดูเสร็จเขาก็จะออกว่าดูแล้วรักชาติมากจังเลยค่ะอะไรเงี้ย
อืม
วันนี้เราก็จะได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงๆแล้ว
อืมก็จะได้รู้ว่าเรารักชาติมากแค่ไหน
ใช่แล้ว
<laughs> ครับผมตอนนี้พี่เชนมีผลงานอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ก็มีพิธีกรสมรูปภูมิเดียนะฮะทางช่อง 3 ทุกวันศุกร์บ่าย 3:30แล้วก็มีรายการเพชรจ้าวันเสาร์ 10 โมงช่อง 9แล้วก็เพิ่งเปิดบวงสรวงไปเมื่อเช้าภาพยนตร์เรื่องใหม่ฮะ
อืม
Feel Good รู้สึกดีที่มีกันก็ช่วงปลายปีนี้ได้ชมแน่นอน
อืมครับแล้วเมื่อไหร่จะกลับมามีผลงานเพลงให้กับแฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ครับ <laughs> ไม่มีแล้วลาออกครับก็สิ้นปีนี้วางไมค์เป็นทางการก็คือจะไม่ร้องเพลงอีกแล้วก็ตอนนี้เก็บคอนเสิร์ตทั่วประเทศอยู่
อืม อืม
ครับ
ไม่รู้สึกเสียดายบ้างเหรอครับเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราแจ้งเกิดเข้ามาในวงการบันเทิงอะครับ
ก็เสียดายฮะแต่ว่าด้วยอายุวันนาแล้วเนี่ยเราร้องมา8 ปีแล้วอ่ะมันก็แบบผมไปมาแทบทุกที่แล้วอ่ะไปจนจำได้ว่าแบบร้านอาหารเนี้ยเคยเข้าห้องน้ำห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยจนมันแบบเราหยุดตรงนี้ดีกว่า
อืม อ๋อก็คือตอนนี้หันมาอยากมาชิมลางในเรื่องของละครบ้าง
ครับ ใช่ใช่
อืมครับผมแล้วหลังจากที่จะมีละครหรือว่ามีผลงานช่วงนี้ครับเราอยากทำอะไรพิเศษเพิ่มเติมไหมครับงานอื่น
ก็ไม่มีตอนนี้ก็เต็มที่แล้วเพราะทั้งละครทั้งภาพยนตร์แล้วก็พิธีกรก็เข้ามาเต็มที่แล้ว
อืมแค่นี้คิวก็แน่นอยู่แล้วใช่ไหมครั่บ
ใช ใช่
แล้วเรื่องของภาพยนตร์นะครับตอนนี้บวงสรวงไปเพิ่งบวงสรวงวันนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่เมื่อเช้าเลย
แล้วจะเริ่มถ่ายกันจริงๆเมื่อไหร่อะครับ
ของผมนี่ต้องรอพี่ชมพู่ก่อนบ่ายหายป่วยก่อนนะช่วงนี้เขาป่วยๆอยู่เพราะว่า
อ๋อ
ผมเป็นพระเอกและพี่ชมพู่ก่อนบ่ายเนี่ยก็คือเล่นเป็นนางเอก
อืม
เป็นเมียนั่นแหละก็เลยเป็นแบบว่าเป็นเมียที่บ้านๆขำๆอะไรเงี้ยแต่พอดีเมียป่วย <laughs> ให้เมียเขาไปรักษาตัวก่อน
อืม นี่โอ้โหพูดถึงเมียแสดงว่าแล้วในชีวิตจริงอะครับ
ครับ
ชอบเมียบ้านๆไหมฮะ
จริง ๆ ก็เอาที่แบบ happy อะอยู่แล้วสนุกสนานพอแล้วไม่เครียดเออ
อ๋อ อยู่เลย happy นี่เลือกเพศหรือเปล่า
เอ้ยเลือกสิ
<laughs> นึกว่าไม่เลือกจะได้สมัครเลย
โอ้
ครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เชนมากๆเลยนะครับที่มาพบกับชาว
ย ครับ ยินดีครับ
Celeb Model TV ของเราครับผม
โอเคสวัสดีจ้าครับ
Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê.
Turn it up now. Dirty bass go. Like pop, pop.